คนวันอังคารอยู่ไหม ไหนใครเกิดวันอังคารบ้างมาดูกันค่ะ ความรักของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ วันอังคารมีนาคมอ่ะเรามาดู energy โดยRomance Angel ก่อน Give your relationship a chance ค่ะ ให้โอกาสความรักความสัมพันธ์นะ ถ้าเกิดความสัมพันธ์มีปัญหา เราก็ลองดูค่ะว่าเรายังรักเรายังอยากให้โอกาสไหมเนี่ยไพ่บอกว่าลองให้โอกาสดูมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นได้ ถ้ามีปัญหานะ หรือถ้าความสัมพันธ์มันแย่แล้วเนี่ยมันคือการที่เราให้โอกาสตัวเองในการที่จะไปมีความสัมพันธ์ใหม่นึกออกปะไม่ต้องไปยึดติดอยู่กับอะไรเดิมๆที่เรารู้สึกว่ามันก็ไม่มีทางดีขึ้นอย่างเงี้ยเนาะก็ให้โอกาสตัวเองในการที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีนะจ๊ะนี่คือ energy ของคนที่เกิดวันอังคารอ่ะเรามาดู tarot กันหนึ่งดาบอยากได้ความชัดเจนเหรอ บอกแล้วว่าให้โอกาสตัวเองนะสองไม้รอคอยอะไรอยู่ The Emperor อ้าวบางคนเป็นรักทางไกลชาวต่างชาติหรืออยู่กันคนละที่คนละจังหวัดหรือเปล่าเก้าไม้อ่ะ แล้วก็ The Devil ชัดมากมาคนโสดก่อนละกันคนโสดคุณน่าจะโฟกัสในเรื่องงานค่ะมันมี Emperor ขึ้นมาเนาะทำงานหาเงินปังปุริเย่ในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็งานเยอะด้วยมีทั้ง Emperor แล้วมีทั้งเก้าไม้แปลว่างานเยอะงานยุ่งบางคนคือแบบโอ๊ยแค่ทำงานฉันก็เหนื่อยแล้วฉันจะเอาเวลาไปที่ไหนไปหาคู่อะไรเงี้ยไม่มีเวลาจะไปมีคู่มีเคออะไรหรอกนะอะไรเงี้ยแล้วก็มีหนี้สินมีภาระมีความรับผิดชอบอะไรต่างๆใครที่โสดสนิทเปิ้ลมองว่าคุณยังรู้สึกว่าฉัน ยังแบบต้องอยู่คนเดียวก่อนต้องพึ่งพาตัวเองก่อนแล้วก็เป้าหมายในชีวิตของเราในช่วงจังหวะเวลานี้ดับความสำคัญเนอะมันอาจจะยังเป็นเรื่องงานเรื่องหนี้สินเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างนี้อยู่ความรักมันเป็นเรื่องไกลตัวอะไรเงี้ยปล่อยไปก่อนอะไรอย่างนี้เนอะไพ่ก็เลยบอกว่าให้โอกาสความรักด้วยค่ะคือบางทีเราโฟกัสเรื่องอื่นมากจนเกินไปจนชีวิตมันแห้งอ่ะมันไม่มีสีสันมันไม่มีอะไรมาลดน้ำทำให้เราแบบไม่มีความ สดใสเนอะเวลาเราเครียดหรือเรากังวลในเรื่องการทำงานมากๆมันก็จะส่งผลให้เรามีปัญหาเรื่องแบบไมเกรนปวดหัวความเครียดมากจนเกินไปไพ่ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดคุณให้โอกาสมีความรักสนใจในเรื่องความรักบ้างเล็กน้อยอาจจะยังไม่ต้องเยอะเนอะแต่แบบให้มีคนคุยมีความรู้สึกสนุกสนานมีแบบ ผีเสื้อบินในท้องบ้างคุณก็จะแบบเบาลงในเรื่องของความเครียดนะคะอันนี้คือคนโสดแล้วกันเนาะที่ไพ่อยากจะบอกแต่ถ้าเกิดว่ามีคนคุยหรือว่าแอบชอบหรือว่ากำลังสานสัมพันธ์อยู่มีแนวโน้มว่าเป็นคนหนึ่งคนในที่ทำงานที่เรียนสองคนไกลชาวต่างชาติอยู่ไกลกันคนละจังหวัดคนละประเทศได้มันเลยทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อยจังเลยมันยากจังเลยโอกาสจะมาเจอกันก็ยังยากเพราะว่าด้วยหน้าที่การงานของเราหน้าที่การงานของเขาหรือปัญหาใดๆก็ตามที่ทำให้ ความสัมพันธ์มันยังมาเจอกันไม่ได้หรือเจอกันน้อยเนาะมันดูเป็นรักทางไกลอ่ะมันมีระยะบางคนบอกว่าอยู่ใกล้กันค่ะอยู่ประเทศเดียวกันจังหวัดเดียวกันเลยทำงานที่เดียวกันด้วยแต่ว่ามันมีกำแพงบางๆนะที่กั้นอยู่ระหว่างความสัมพันธ์ของเราเราก็เลยอยากได้ความชัดเจนว่าตกลงชอบไม่ชอบอะไรยังไงตกลงเสียเวลาไหมนู่นนี่นั่นแต่ถามว่าไอ้ความที่เราอยากชัดเจนอ่ะมันคงไปบังคับเขาไม่ได้เนาะแปลว่าคนวันอังคารค่ะถ้าเกิดเรามีคนคุยเนาะความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนก็ดูดีๆว่าเขาโสดไหมถ้าเขาโสดมันก็แปลว่ามันมีปัญหาในเรื่องของงานภาระความรับผิดชอบอะไรอื่นๆที่ยังให้ความสำคัญมากกว่า เราเองถ้าให้ความสำคัญกับความรักมากๆก็แปลว่าคู่กรณีของเราเขาอาจจะมองความรักเป็นหนึ่งในปัจจัยที่แบบท้ายๆหน่อยเนาะอาจจะเป็นเรื่องงานก่อนหนี้สินก่อนการเงินครอบครัวอะไรก่อนอะไรเงี้ยแล้วความรักคือเมื่อไหร่ก็ตามที่งานเงินพร้อมแล้วค่อยคิดเรื่องความรักโอกาสที่มันจะพัฒนาในช่วงจังหวะเวลานี้มันก็เลยยังไม่เกิดขึ้นเนาะก็คือต้องรอไปก่อนนะแต่ถ้าเราไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าเราไปเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วนะ มันก็คือความสัมพันธ์ที่แบบไปเรื่อยๆมันยังเหนื่อยอยู่ถามว่าเขาจะเลิกกับแฟนไหมไม่เห็น นะพูดตรงๆถ้าเราเป็นคนที่ไปแบบเอ้ยไม่ได้รู้ก่อนล่วงหน้าอยู่ๆเราไปเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนอยู่แล้วแล้วเราเพิ่งมารู้หรือรู้ก่อนหน้านี้ก็ตามแล้วเรามีความหวังว่าเขาจะไปเลิกกับแฟนเขามาคบกับเราเนี่ยก็ต้องบอกนะคะว่ายังไม่เกิดขึ้นนะคือโอกาสที่เห็นว่าในเดือนนี้มันจะมีการพัฒนาเขาจะไปเลิกกับแฟนนู่นนี่นั่นไม่มีหรือถ้ามันเป็นคนคุยในเชิงที่เราเนี่ยแหละที่เป็นคนมีคู่มีแฟนแล้วแล้วเราไปคุยกับคนอื่นเหมือนไปต้อไปคุยอะไรเงี้ยก็ไม่เห็นว่าเราอยากจะเลิกกับเขานะหมายถึงว่าเลิกกับแฟนอะแต่ก็ยังอยากคุยกับคนนี้มันเหมือนแบบ เลือกไม่ได้หรือว่าเราก็รู้สึกว่าเรามีคนของเรามั่นคงอยู่แต่เราแค่อยากคุยกับคนคนนี้ในเชิงแบบ มีความเข้าอกเข้าใจหรือว่ามันมีความใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็เลยรู้สึกแบบอยากคุยกับคนคนนี้แค่นั้นเองเพราะฉะนั้น energy ของคนวันอังคารถ้าเป็นสามเศร้าในกรณีที่ตัวเราเองมีแฟนไปคุยกับอีกคนนึงหรือเราไปเจอความสัมพันธ์ที่เขามีแฟนแล้ว เขาจะไม่เลิกกับแฟนนะเท่าที่เปิ้ลเห็นเพราะฉะนั้นให้โอกาสตัวเองในการจะไปมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีค่ะเรามีค่ามากพอที่จะมีคู่ที่เป็นคนของเราที่เราไม่ต้องไปแย่งคนอื่นหรือเปล่าเนอะหรือถ้าเกิดเรามีแฟนแล้วเนี่ยเราควรจะให้โอกาสตัวเองในการที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องไหมหรือถ้าเกิดว่าเราเลือกไม่ได้เนี่ยก็รอเวลาค่ะให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์แล้วกันเนอะแต่ว่าใดๆก็ตามความสัมพันธ์ที่มากกว่า2คนมันไม่ยั่งยืนอยู่แล้วเราก็ต้องเลือกอยู่ดีว่าจริงๆแล้วเราต้องการใครถ้าเราต้องการเลือกแฟนเราอยู่ดีเนี่ยคนนี้เราก็ต้อง อย่าไปทำร้ายเขานะอันนี้คือ energy ของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็แล้วกัน แต่ถ้าเป็นคนมีคู่อันนี้ก็กระโดดมาคล้ายๆกับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตรงที่ว่าฉันนี่แหละเป็นตัวจริงจ้ะแล้วดันมีความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าเข้ามาในความสัมพันธ์มันก็ยังอีลุงตุงนางยังเลือกไม่ได้ยังเงียบยังแบบยังมีความตัดสินใจไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์เราเองอาจจะอยากเคาะเฮ้ยชัดเจนมาเลยดีกว่าว่าเอายังไงแต่ว่ามันต้องเป็นอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นคนเคาะค่ะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องรอดูท่าทีไอ้คำว่า give your relationship a chance เนี่ยมันอาจจะหมายความว่าคุณอาจจะ พิจารณาตัวเองเนาะว่าเราอยากให้โอกาสเขาไหมถ้ามันเป็นความผิดครั้งแรกเขาไม่ได้ตั้งใจจริงๆหรือว่าเขาดูมี willing ในการที่อยากจะแก้ปัญหาคุณก็รอดูท่าทีเขาได้ค่ะว่าเขาจะแก้ปัญหานี้ยังไงแต่เปิ้ลบอกเลยว่ามันก็ยืดเยื้อยาวนานคาราคาซัง พอสมควรและยิ่งถ้าเกิดเรากับเขาเนี่ยคบกันมานานเนาะมันตัดกันได้ยากค่ะมันมีความผูกพันก็ต้องรอดูว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้เพราะว่ามันเป็น Devil เนาะมันเป็น energy ของความพันธนาการมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเราจะรักกันมากพอไหมบางทีมันก็เป็นสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตให้เราได้พิสูจน์เนาะว่าเราควรจะไปต่อคนคนนี้ไหมหรือว่าเราควรจะจบกันอะไรแบบนี้เนาะก็ค่อยๆพิจารณาค่ะเดือนนี้ยังไม่เห็นว่าตัดสินใจได้ถ้าเกิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้านะยังตัดสินใจอะไรไม่ได้มากเหนื่อยอ่ะคือคุณเหนื่อยกับความรักมันก็แนะนำว่าให้คุณ อย่าเพิ่งโฟกัสเรื่องความรักเพราะว่ามันไม่ใช่คุณที่จะเป็นคนแก้เนาะเราไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินอะไรดีกว่าเพราะว่างานค่อนข้างปังไปทำงานหาเงินใช้ชีวิตอะไรของเราแล้วรอดูเดือนหน้าค่ะว่ามันจะมีอะไรดีขึ้นไหมให้เวลาเขาได้แก้ไขปัญหาก็แล้วกันบางปัญหาบางความสัมพันธ์มันไม่ได้แก้ง่ายภายในเดือนเดียวไงก็ลองดูแต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะก็มันยังไม่เห็นว่าเขาจะปล่อยคุณไปในเดือนนี้นะก็แปลว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้มากค่ะไปโฟกัสอย่างอื่นก่อนแล้วให้เวลาผ่านไปแล้วเดือนหน้าค่อยว่ากันว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้เนาะ คนโสดก็ระมัดระวังนิดนึงแล้วกันเนาะว่าจะเจอกับคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วเข้ามา spark joy กับคุณด้วยเพราะมี Devil บางทีอ่ะมีคนมีคู่มีแฟนแล้วมายุ่งกับเราหรือเป็นคนที่เขามาหวังทางกายกับเรามาหวังทางแบบ sexual กับเราเนี่ยก็เป็นไปได้ก็ระมัดระวังเนาะบางทีมันเป็น friend with benefit อ่ะเป็นเจ้านายเป็นเพื่อนในที่ทำงานนู่นนี่แล้วก็แบบ แค่เป็น friend with benefit กับเราไม่ได้เป็นความรักจริงจังอะไรแบบเนี้ยอ่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันอันนี้สำหรับคนโสดนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังว่าคนเข้ามาแบบ คือถ้าเกิดความสัมพันธ์ใดๆก็ตามที่เข้ามาแล้วมาเร็วไปเร็วอ่ะคือเข้ามารีบๆรีบๆอ่ะให้เราตั้งสมมติฐานไปเลยว่ามันมีโอกาสที่มันจะไปเร็วแต่ถ้าเราบอกฉันโตๆแล้วฉันก็ไม่ได้อยากจะมีแฟนอะไรหรอกฉันแค่อยากจะแบบปล่อยไปตามอารมณ์มีคนคุยแล้วก็ไปเรื่อยๆอันนี้แล้วแต่เนาะแต่ energy มันคือ มันจะมีคนที่แบบเข้ามาชอบเรารูปร่างหน้าตามาหวังทางกายมาหวังเงินเรามาหวังผลประโยชน์อะไรในตัวเราเงี้ย ได้ง่ายเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆดูไม่ได้ให้ปิดกั้นให้เราเปิดโอกาส ให้ตัวเองมีความรักได้แต่ก็ดูดีๆด้วยว่าคนที่เข้ามามันจริงจังจริงใจหรือเปล่าใช้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ห้ามรีบเนาะแต่ถ้าเกิดใครบอกฉันยังไม่พร้อมจะมีใครทั้งสิ้นฉันไปโฟกัสที่งานที่เงินไปได้เลยเพราะว่างานเงินปังจ้ะนี่คือดวงของคนเกิดวันอังคารนะจ๊ะอะคนเก่าจะกลับมาไหมไม่เห็น คนวันอังคารยังไม่เห็นคนเก่ากลับมานะจ๊ะ ถ้ากลับมาคือกลับมาแบบลุงลังอะกลับมาแบบเขามีพันธะอะเนาะคือเขาไปมีแฟนใหม่แล้วหรือเปล่าถ้าเขาไปมีแฟนใหม่แล้วเขากลับมาคืออย่ากระโดดเข้าไปเด็ดขาดเลยนะเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งพูดว่าคนโสดมีแนวโน้มว่าคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่มาหวังอะไรในเราหวังเงินหวังประโยชน์หวังเซ็กหวัง หวังแบบ ทางกายอะแบบมาเร็วไปเร็วอะไรแบบนี้เนาะก็ระวังคือถ้าเกิดเขาเฮ้ยเลิกกับเราไปต้องดูดีๆว่าเขาเลิกกับเราเพราะอะไรหรือจริงๆแบบร้อนเงินมาขอยืมตังค์อะไรเงี้ยก็ระมัดระวังด้วยเนาะอันนี้ก็ไม่แนะนำนะจ๊ะ คือยังไม่เห็นเป็นในอารมณ์ความรักความสัมพันธ์แบบกลับมาแล้วชื่นมื่นหวานชื่นอะไรแบบเนี้ยก็อย่าพึ่งนะ